ตำแตงนะคะ ตำแตงเจ เอาสิ น้ำหลายแท้ อร่อยมากเลย แซ่บอีหลี อันนี้มะละกอค่ะ บักฮุ่งเฮิม ไว้ถ้าตำอีกรอบต่อไปจ้า อันนี้ก็คือผักเนาะ ผักกินกับตำบักแตง ตำหุ่งนี่แหละจ้า มีกล้วยนิดหน่อย อันนี้แครอท เอามากินเล่นก็ได้จ้า เป็นผักเหมือนกัน อร่อยมาก ข้าวเหนียวนะคะนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ อันนี้คือน้ำมะนาว น้ำบักนาวฮ้อนค่ะ ชงเลย น้ำร้อนก็เราก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะเนี่ย ใส่ใบเตยลงไปด้วย อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเจค่ะ ของเจทั้งนั้นเลย อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยัง บาดที่นี่ ว้าว ส้มผักเสี้ยน เอ้ย ส้มผักเสี้ยนเพื่อนเอามาฝากนะคะ หมู่โพนทองเพื่อนฮักเพื่อนแพง จกก่อน จกส้มผักเสี้ยนก่อน ใส่ถ้วย เอาออกมาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสายๆ เพื่อนก็จะมา อีกคนนึงก็จะมากินด้วยนะคะ มันสิคันแซ่บๆ เด้อ เนี่ยจะให้อร่อยเนี่ย เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บบ่แซ่บ ต้องทดสอบ สุดยอดเลยค่ะ ฟังแต่เสียงหยำก็แซ่บแล้วค่ะ ตำบักแตง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันค่ะ